ดูบ้านฉันวันนี้นะคะการร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรทางท้องทะเลของชาวชุมชนเกาะมุกอำเภอกันตังจังหวัดตรังมาอย่างต่อเนื่องโดยกำหนดแนวเขตและกติกาในการรักษาพื้นที่อาหารส่งผลให้วันนี้ท้องทะเลตรังยังคงความอุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืนติดตามรายงานนักข่าวพลเมืองกลุ่มรักตรังปกป้องตรังค่ะ
ชุมชนเกาะมุก อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง รวมกลุ่มจัดการดูแลทะเลมากว่า สิบ ปีแล้ว โดยช่วยกันกับชุมชนชายฝั่งใกล้เคียงอีกสามหมู่บ้าน รวมทั้งส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรพัฒนาเอกชน และสถาบันการศึกษา ผลจากการจัดการทะเล เช่น กำหนดกติกาไม่ให้ใช้อวนตาถี่ จัดทำธนาคารปูม้า ส่งผลให้ที่นี้ยังคงมีปูอยู่อย่างสมบูรณ์ ชาวบ้านสามารถจับปูเป็นอาชีพได้ตลอดทั้งปี
ถ้าตามธรรมดาช่วงแรงจะไม่ค่อยมีปูแต่นี่ช่วงแรงนั้นปูจะเยอะมาก ไม่ต้องไปวางไกลเลยวาง ครอบครอบวางขอบหาดก็มีปู
ปูมาเนี่ยพอจะได้ออกไปเราราคาสามที่กิโลก็เราวางได้ก็ปูพอเราได้แบบนี้ซึ่งทีนี้ถ้าว่าซึ่งหน้ามรสุม ซึ่งปูเราวางตามหน้าบ้านก็พอเก็บได้ เพราะว่าปูที่เราปล่อยไปมันก็ย่อยไปไปให้ชาวบ้านมาทำมาหากินในตรงนั้นแบบนั้น
ปีนี้ชุมชนเกาะมุกได้เริ่มทำเขตอนุรักษ์หอยชักตีน สัตว์น้ำสำคัญอีกชนิดหนึ่งของทะเลตรัง โดยวางทุ่นแสดงแนวเขต ปล่อยพันธุ์หอย รวมทั้งสัตว์ทะเลอื่นๆ และให้คนในชุมชนปฏิบัติตามกติกาในการดูแลรักษาพื้นที่อาหารและทรัพยากรต่างๆ
ผมคิดว่าชาวบ้านจะได้คือหอยชักตีนคือจะเพิ่มมากขึ้นและอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อ ให้มันได้วางไข่แล้วก็อยู่ได้อย่างยืนครับเนื้อที่ประมาณยี่สิบไร่แล้วก็มันมี มีอยู่สองล็อกกับล็อกละสิบไร่อีกล็อกหนึ่งไว้ เพื่อให้มันปล่อยไข่แล้วก็ วางกติกาไว้คือหกเดือนจับได้และอีกล็อกหนึ่งคือเพื่อให้ให้มันอยู่ได้อย่างยืนคือห้ามจับโดยเด็ดขาดครับ
สมบัติของพวกเราทุกคนต้องมาช่วยดูแลถ้าว่าเราไม่ช่วยดูแล ลูกหลานเราจะรู้หรือเราจะเห็นไม้ล่ะห้อยหมุก จะเห็นไม้ล่ะปะยูนจะเห็นไม้ล่ะโตจะเห็นน้ำโลมาไม้ถ้าเราไม่มาช่วยกัน มาช่วยจัดการ
การรวมแรงรวมใจดูแลรักษาทะเลอย่างจริงจังของชุมชน ส่งผลให้ทะเลตรังยังคงสมบูรณ์ เป็นพื้นที่อาหาร พื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สร้างรายได้มหาศาลให้จังหวัดตรัง หากจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและวิถีชุมชน ก็ต้องคำนึงถึงผู้ผลิตและผู้บริโภคนับล้านชีวิตที่พึ่งพาความสมบูรณ์และความสวยงามของท้องทะเลตรังด้วยเช่นกัน นักข่าวพลเมือง กลุ่มรักตรัง ปกป้องตรัง รายงาน